สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแทงวัวชนออนไลน์ที่ใหญ่แห่งแดนใต้กันบ้างครับ ว่ามีพื้นฐานอะไรที่ควรรู้ รูปแบบการเดิมพันมีอะไรบ้าง วิธีดูราคาและจังหวะเข้าทำและแชร์เทคนิคการวิเคราะห์จะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยครับ ก่อนจะลงเงินเนี่ยต้องรู้กติกาแพ้ชนะก่อน ซึ่งมันง่ายมากครับ การแพ้ชนะดูกันที่ใจ วัวชนไม่ได้ตัดสินกันที่ใครตายไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น แต่ตัดสินกันว่าตัวไหนวิ่งหนีหรือตัวไหนยอมแพ้ก่อน โดยถ้าตัวไหนหันหลังวิ่งหนีไม่ยอมสู้ต่อ นั้นคือแพ้ทันที ถ้าตัวไหนล้มแล้วลุกไม่ขึ้น หรือนอนนิ่ง นั้นก็ถือว่าแพ้ทันที เช่นเดียวกัน ซึ่งวัวชนเป็นเกมวัดความอึด และเป็นการต่อสู้ระยะยาว บางคู่ชนกันเป็นชั่วโมง นักเลงวัวชนต้องใจเย็น ห้ามใจร้อนเด็ดขาด ในการเสมอจะเกิดขึ้นเมื่อวัวทั้งคู่ หยุดชนกันเป็นเวลานาน เช่น ยืนจ้องหน้ากันเฉยๆ ไม่ยอมเข้าทำเกินเวลาที่กำหนด กรรมการจะจับเสมอ ซึ่งส่วนใหญ่ถ้าเสมอแบบสู้กันสมศักดิ์ศรีมักจะคืนทุน ในส่วนของรูปแบบการแทงวัวชนออนไลน์มีดังนี้ครับ 1. แทงฝั่งแดงนั่นคือทายว่าวัวตัวที่มีสัญลักษณ์สีแดง ซึ่งมักผูกผ้าแดงที่คอหรือเขาจะเป็นฝ่ายชนะ 2 แทงฝั่งน้ำเงิน นั่นคือทายว่าวัวตัวที่มีสัญลักษณ์สีน้ำเงิน จะเป็นฝ่ายชนะ3มแทงเสมอ นั่นคือทายว่าคู่นี้จะกินกันไม่ลงจนกรรมการจับเสมอ ซึ่งจ่ายหนักมากแต่โอกาสเกิดยาก
เสมอกัง 1-1
ต่อมาวิธีดูราคาและจังหวะเข้าทำการแทงวัวชนออนไลน์เนี่ยเป็นการแทงแบบไลฟ์ราคาจะไหลตามสถานการณ์ในสนาม ซึ่งจะมีวิธีการดังนี้ครับ 1. ราคาก่อนชนจะขึ้นอยู่กับชื่อชั้น สถิติเก่าและรูปร่าง ใครดูดีกว่า ราคาจะจ่ายน้อยกว่า หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นต่อ 2 ราคาระหว่างชน ถ้าวัวตัวไหนเป็นฝ่ายลุกหรือดันเก่ง ราคาฝั่งนั้นจะไหลลงเพราะเริ่มเป็นต่อ ส่วนถ้าวัวตัวไหนถอยหรือคออ่อนสู้แรงปะทะไม่ได้ ราคาฝั่งนั้นจะพุ่งสูงขึ้น หรือเริ่มเป็นรองคำแนะนำวัวชนมักจะมีช่วงดูเชิงที่นาน อย่าเพิ่งรีบใส่เงินก้อนใหญ่ตั้งแต่เริ่ม ให้ดูไปสักพักว่าใครแรงดีกว่า ใครยืนระยะได้ดีกว่า แล้วค่อยใส่ ในส่วนของเทคนิควิเคราะห์วัวชนเซียนวัวชนเขาไม่ดูกันที่ความสวยงามครับ เขาดูที่อาวุธและร่างกายให้ดูดังนี้ครับ 1. ดูเขาหรืออาวุธสังหาร วัวเขาโค้งสวย อาจจะดูดี แต่สู้จริง อาจเสียเปรียบ ให้มองหาเขาแหลม หรือเขาแทง วัวพวกนี้ถ้าได้จังหวะงัดเข้าคอคู่ต่อสู้ทีเดียว อีกฝั่งอาจเจ็บจนถอดใจหนีได้เลย 2. ดูโหนกและกล้ามเนื้อคอ วัวชนใช้คอในการรับแรงกระแทกและดันคู่ต่อสู้ ตัวไหนคอหนาๆโหนกใหญ่ๆ แสดงว่าแรงปะทะดี ยืนระยะได้นานกว่า พวกคอบางๆ มักจะยุบปลาย 3. ดูอายุและความเก๋า วัวหนุ่มมักสด แรงดี กระตือรือร้น แต่อาจจะตื่นสนาม หรือใจไม่นิ่งพอ ถ้าโดนงัดหนักๆ ส่วนวัวแก่ที่เก๋า ชั้นเชิงดี รู้จักผ่อนแรง รู้จักเหลี่ยมงัด แต่พละกำลังอาจจะสู้พวกหนุ่มๆ ไม่ไหวในระยะยาว ตามสูตรเซียน ถ้าชนกันนานๆ วัวหนุ่มที่สดกว่ามักจะได้เปรียบเรื่องพละกำลัง แต่ถ้าเกมจบไว วัวแก่มักจะได้กินเพราะเหลี่ยมดีกว่า ข้อควรระวังสำหรับมือใหม่ 1 อย่าแทงสวนกระแส ถ้าวัวตัวไหนเริ่มหันรีหันขวางหันตูดจะหนีราคาจะไหลไปไกลมาก อย่าไปเสี่ยงแทงสวนหวังรวยเพราะ 90% คือมันจะวิ่งหนีจริงๆครับ 2. เตรียมเวลาให้พร้อมวัวชนไม่ใช่เกมเร็ว ถ้าคุณไม่มีเวลาเฝ้าหน้าจอเป็นชั่วโมง อย่าเล่นเพราะคุณอาจพลาดช็อตสำคัญตอนมันพลิกเกม สรุปแล้ววัวชนคือเกมวัดความอึด ให้เลือกวัวที่คอหนา ร่างกายบึกบึน ค่อยๆ ดูรูปเกมไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อน และจังหวะทำเงินจะมาเองครับ ขอให้โชคดีในสังเวียนแดนใต้ครับ ก็จบกันไปแล้วกับวิธีแทงวัวชนออนไลน์ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ